ตอนนี้ผม live stream ที่ช่องทาง Twitch ที วี นะครับ ก็ยังไงฝากทุกคนไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ที่ twitch dot tv ทับ GawGaBa นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ เราไว้เจอกันครับผม
เอามันเอามัน
ล้มล้มล้ม
เฮ้ย พี่บอยทานมาคิวเดส ไฟคิวเดสเออ
No no I don't give you.
โอ้
Oh no no way I aim to the head bro motherfucker. Oh behind the box. For the home damn see you I'm again late.
ร้อนในร้อนใน
ตายเนี่ยพี่บวย
มาขึ้นมาขึ้น โอ้
ไฟด้วยมีไฟด้วย เดี๋ยวจับครับ เกือบตาย
เจ็บไหมเนี่ย
มันจะตายเพราะมันพีน่ะ
พี่บอยพี่บอยพี่บอยวิ่งยัดเลย
มันทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อวิ่งยัดเหรอ
เออเปิดวอลเปิดวอลไปเปิดวอลแล้ววิ่งวิ่งยัดอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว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 เอ็มล็อกด้วย แล้ว มาแล้ว เฮ้ย ของจริง
ไปเลยเมืองกลัว พี่เลือกสครีมปะ มันอยู่ด้านล่าง
Wait a minute. Who are you?
ปาแฟนปาแฟน
ผมโดนลุม
มันจะจ่อไอ้เหี้ยนั่นเล่ามันจ่อได้เนี่ยแม่งเอาที่สุดมาเนี่ย
ตายตัวนึง
ไอ้เจ้านี่ขึ้นมาทำไมอ่ะ
ไม่หนำดิเชียน่ะเชียน่ะ ห้องน้ำตัวหนึ่งอยู่อ่างน้ำเลยอยู่อ่างน้ำเลย ในอ่างน้ำในอ่างน้ำ ตาย
ที่ทำไมไม่ระเบิดวะ เพื่
อนแพนเพื่อนแพน
เออแผ่นอยู่แผ่นอยู่ อ้าวได้ตัว
เฮ้ย
เขาเรียกตาย
สวยโอ้สองคิวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยบาส
โอ้ my god.
แทนที่ด็อกจะอยู่ เฮ้ย มันไหลขึ้นแคทวอล์กมานี่หว่า
ไอ้เฮียโทษนั่นโทษนี่เป็นไรเนี่ยฮะโทษนั่น
โอ้ชิต
มันลงมาลึกแล้วพี่ลงมาใกล้ละ
พีคิวเนี่ย
ตาย
ไปนักแลบดู
จบแล้ว
จ่อแล้ว
ดักแมนว่ายิงพร้อมกันนำสามสองหนึ่งไป
ไป
ไปก้อย
จองเมนนะ
เอาแล้วไอ้ติด
เอาติกล้ม
ลงปะ แท็กอ๋อไม่เหลือละ
แค่ <laughs> ล้ม
ตัวนึง
เฮ้ย
ไอติกล้มตัว
เฮ้ยอติกอติก
โอ้ my god
จะเก็บหมดเลยไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
บูบู โอ้บูสองตัวจ้า วันมอวันมอวันมอ
ลงเมนแล้วลงเมน
อาจจะกลับเมนละตอนแรกมันไป
โอ้ what the fuck
ต้องวอลแตกอะ วอลอยู่ล่าง มองขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยแล้วไม่ผมแรกวะ
เจเกอร์เดินกลับสามสองหนึ่ง เจเกอร์ตาย <laughs> เฮ้ย อะไรอะอะไรอะคำล่าเฮ้ย
ไม่ได้เหรอ What the fuck
What the fuck คำล่าอยู่ <laughs> คำล่าอยู่ตรงนี้เลยจ่อเลย
แล้วไปเขียนแล้วท้ายอ่ะ แล้วมันอยู่เชิร์ตมันอยู่เชิร์ต แพนติ้งแพนติ้ง สวยตัวท้ายเชิร์ต
โอ้เชิญ
ว้าว
เมื่อกี้ผม <laughs> โคตรตลกแคบอะ
เอ็ดนะครับเนี่ย
ไม่เอ็ดไม่เอ็ดสี่ตัว
ตัวหนึ่งอะด้านหลัง เจ็ดแม่ปืนดีเหมือนปืนกูพังเลยอะเมื่อกี้
น้องแม่ตาย
อุ้ย
ตายโอ้ what the fuck
ห้องน้ำห้องน้ำใช่ใช่ซีโร่ ห้องน้ำขวานะพี่
โอ้มันเข้าโอ้โหเข้ามาแล้ว ปั่นปั่น
โอ้
สวย เฮ้ย
I'm gonna die
ลูกปั่นลูกเออเออหน้าประตูลูกปั่น
หน้าหน้า
เป็นเลสตัวนึง แล้วก็เลสตัวท้าย
เลสเลสเลส
เกตเลยเอาเนี่ย
โอ้ shit
โอ้ my god
ดึงดึงดึงแป๊บ
ก็หันขวามันจะอยู่ตรงหลังตู้เนี้ยขวามือ เห็นป่ะแป๊บเห็นหันขวาหันขวาหันขวาแล้วเล็งหันขวาแล้วเล็ง ตัวแป๊บ
ก่อน
มีแขกอยู่ครับมันมีโมโห แขกอยู่นู่นในห้องน้ำห้องน้ำตาย
มีซีโฟอ่ะ
ฝั่งซ้ายติด สองตัวสองตัว
เฮ้ยระวัง หลังตาย
เร็ว เร็ว
I'm not dropping down, no, my pockets grown. You can't stop the show, so get rocking on.
So let me break, break, break it all down for you.
Oh shit.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't.